สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเทปคาสเซ็ตอะแดปเตอร์ที่เป็นบลูทูธนะครับ นี่ครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ body เป็นสีดำจะมีสกรีนคำว่าบลูทูธ 5.0 Cassette Adapter ด้านหลังก็เรียบๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวอ่าน ที่สำคัญนะครับ มันก็จะมีสายตรงนี้นะครับ สายตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดเปิดนะครับ เราจะต้องกดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้สักพักหนึ่งครับ มันก็จะมีสัญญาณไฟตรงนี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้มีสัญญาณไฟสีน้ำเงินครับ แสดงว่ามัน active แล้ว ปุ่มด้านขวาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ชาร์จนะครับ เป็น USB C นะครับ เป็นไมโครครับ เป็นไมโคร USB ครับโอเค เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ มาดูที่มือถือนะครับ เรามาดูการตั้งค่าเชื่อมต่อก่อนนะครับ เชื่อมต่อดูที่บลูทูธอันนี้ผม เชื่อมต่อไว้แล้วนะครับ มันก็จะเป็นรหัส ของตัวคาสเซ็ตคือ Y40 นะครับ อันนี้เชื่อมต่อแล้วนะครับ ผมเชื่อมต่อเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่ง พอมันเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปดูที่ YouTube ครับ เราเปิดเพลงนี้เลยครับ ตอนนี้มันยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ เราก็ใส่ คาสเซ็ตไปที่เครื่องเล่นของ Figaro นะครับ นี่นะครับ ผมเลือกเปิดเพลงนี้นะครับ เปิดวอลลุ่มก่อนนะครับ วิทยุนี้เป็นวิทยุที่สามารถปรับได้ในตัวนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องไปปรับที่มือถือก็ได้ครับ เพราะตัวนี้ผมก็ทำมาเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะไปฟังครับถ้าเรา หมุนไปด้านซ้ายของปุ่มด้านขวานี่ครับ มันก็จะแยกโทนครับ เสียงทุ้ม พอไปขวา เสียงแหลมนะครับ เราตั้งมาที่ค่ากลางนะครับเอามาดูปุ่มซ้ายนะครับ อันนี้คือจะบอก balance ของลำโพงนะครับ ไปซ้ายลำโพงซ้ายไปขวาลำโพงขวานะครับ เอาเทปคาสเซ็ตออกนะครับ ใครสนใจเทปคาสเซ็ตตัวนี้นะครับติดต่อมาที่ inbox นะครับหรือไม่ก็ add ไลน์ผมหรือไม่ก็โทรหาผมตามที่ผมลงไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ